อ้าวท่าน ท่านจะไม่ไปเหรอ อันนี้พระก็จะอุ้มบาตรเดินออกจาก ศาลาที่ว่าการแล้ว อันนี้เป็นวันสำคัญ หลวงพ่อก็จะออกบิณฑบาตด้วย อ้าว อันนี้คือคนงามบ้านหนองคู
อ่า
<laughs>
อ่ะ นักนักนี่
อ้าว
องค์สมบูรณ์
แล้วนี่ แล้วเต็มนี่ทำไงนี่
อันนี้มือหมออยู่จ้ะ
ฮะ
หมออยู่จ้ะฝุ่นหมอเพิ่นมา
อืม อ่ะ เอาออกก่อน
จ้าจ้า
อันนี้คือโยมประจำวัด
จ้า
อืม อันนี้คือนางงาม
จ้าประจำ
วัดหนองคู
ค่ะประจำวัดค่ะ
อืมอันนี้คือคุณแม่อุ่ม อ่ะเกิดปีเดียวกับนางงามจักรวาลนั้นเนี่ยรู้เปล่า
สาธุเดี๋ยวก่อน
แม่อุ่มอันนี้แม่มี วันนี้แม่เสา
ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวได้ขาหลวงตา
โอ้เยอะแยะเลย อืม
ครูบาเนี่ยนักข่าวตัวนี้
อ่า
ก่อนก่อนป้าก่อน ใช่คนเลย ป้าก่อน ป้าก่อน ป้าก่อนอีหลี
คุณยายที่มาจากนั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่บ้านนี่แหละ
บ้านอยู่บ้าน
อ๋อเหรอ นึกนึกว่าคุณยายที่อะไรอ่ะ จังหวัดชัยภูมิ ที่แกมาประจำน่ะ เออ แกคล้ายๆนะคุณยายที่มาจากชัยภูมิเนาะ
คล้ายคลึงกัน
เออ อันนี้ยายทองบ่อไม่ใช่เหรอ
จ้า
อ้าวมามาหยุดตรงล่องล่างท้ายเลยจำกันไม่ได้เลย
วันนี้บุญของจ้า
อ๋อ อ่ะ
นิมนต์นิมนต์กลับนิมนต์กลับทำพิธีตรงนั้นก่อนครับ
ครับ อ่า